นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือบกปพช.ติดตามปัญหาหมอกควันไฟป่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ที่กระทรวงมหาดไทยนะคะโดยนายอนุทินได้รับชมวิดีโอผลการดำเนินงานของบกปพช.ที่บูรณาการสรรพกำลังเตรียมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือแก้ไขปัญหาไฟป่าลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในทุกพื้นที่ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการคุมเข้มเรื่องการเผาการกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดให้ติดตามสถานการณ์เป็นต้นซึ่งหลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้แจ้งในที่ประชุมค่ะระบุว่านายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยต่อสถานการณ์นี้อย่างมากนะคะมีข้อสั่งการให้แต่งตั้งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีร่วมกันเป็นที่ปรึกษาของบกปพช.ทำหน้าที่เผยแพร่ข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้รับทราบแล้วก็นำมาสู่การให้ความร่วมมือกับรัฐบาลค่ะดังนั้นนะคะจึงอยากจะขอความร่วมมือกับทุกส่วนราชการอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นตัวแทนของรัฐบาลฉะนั้นขอให้นำความแจ้งไปยังผู้ปฏิบัติตามพื้นที่ต่างๆให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพราะเชื่อว่าหากร่วมมือกันอย่างเต็มที่จะสามารถควบคุมความเสียหายทำให้ไม่เกิดการเผาและลดมลภาวะลงได้ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าเพื่อนบ้านจะเป็นอย่างไรเพราะเราต้องทำในประเทศให้เรียบร้อยก่อนค่ะ